สวัสดีค่ะ พบกับหัสนิยาย พลนิกรกิมหงวนทางบ้านนิยายกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็คือตอนบ้านผีสิง ซึ่งจะเป็นตอนจบแล้วล่ะค่ะในคลิปนี้ ความเดิมในตอนที่แล้วก็คือ พลนิกรกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึกเข้าไปตามล่าหาผีในบ้านเช่าของเจ้าคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้พบว่า ผีน่ะไม่ใช่ผีแต่ว่าเป็นคนและคนที่ว่าก็คือเจ้าชุบคนรับใช้ของเจ้าคุณปัจจนึกนั่นเองค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ในคลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปจบกันได้เลยค่ะ เจ้าของนามที่ชื่อชุบซึ่งเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยงของเจ้าคุณปัจจนึกค่อยๆก้มหน้ามองดูพื้น ความชั่วของเขาได้ปรากฏขึ้นแล้ว เขาผู้ที่เจ้าคุณได้ใช้ให้เป็นผู้ดูแลบ้านหลังนี้ในเวลาที่ไม่มีผู้มาเช่า ก็คือปีศาจบ้านร้างนั่นแหละ นิกรกรากเข้ามาจับอกเสื้อเจ้าชุบแล้วเขาก็หัวเราะเสียงกร้าว ฉันคิดว่าใครซะอีกที่แท้ก็แกนั่นเอง บอกฉันเดี๋ยวนี้ถ้าแกไม่อยากติดตารางแกมีจุดประสงค์อะไรบ้างที่แกทำเช่นนี้ อาเสี่ยกระโจนพรวดเข้าไปยืนชิดตัวเจ้าชุบแล้วเอาปากกระบอกปืนพกจี้ตรงหน้าท้อง บอกตามตรงเว้ย แกทำให้พวกฉันขวัญหนีดีฝ่อไปตามกันฮ่าฮ่าไอ้ผีเปรตบอกเตี่ยมาดีๆว่าแกปลอมแปลงเป็นผีด้วยเหตุใดรือพูดมาถ้าขืนอ้ำอึ้งพ่อยิงสะดือทะลุเลยให้รากเลือดสิเอ้า ชุบหน้าซีดเผือด งาอาเสี่ยเอาปืนออกไปห่างๆพุงผมหน่อยเถอะครับ ผมขี้จักระจี้ เสียงวนเตะหน้าแข้งเจ้าชุบดัง ยังจะหน้าเป็นอีกประเดี๋ยวพอด แหม ไอ้ชุบ บอกมาสิเว้ยมึงทำเช่นนี้ทำไมกัน เจ้าชุบถอนหายใจเบาๆ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเถอะครับผมไม่ใช่ตัวการหรอกอาเสี่ย พูดจบเขาก็มองไปรอบๆคล้ายกับกลัวว่าจะมีใครได้ยินคำพูดของเขา อย่าเพิ่งคาดคั้นเอาความจริงกับผมในเวลานี้เลยครับชีวิตของพวกคุณกำลังอยู่ในอันตรายโปรดรีบออกไปจากบ้านนี้ซะโดยเร็วเถอะครับ เสี่ยงวนหัวเราะลั่น ช้าช้าไอ้ลูกไม้ตื้นๆอย่างเงี้ยอย่ามาใช้กับเตี่ยหน่อยเลยว่าไอ้ตี ถ้าขืนฉันออกไปจากบ้านแกก็ลอยนวลหนีไปเท่านั้นเองฉันจะต้องเอาความจริงในเรื่องนี้ให้จงได้ไป พาข้าเข้าไปในห้องข้าต้องการจะพบกับเจ้าพลเพื่อนเกลอของข้า ด้วยอำนาจปืนพกเจ้าชุบก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งกิมหงวน เขาเดินนำหน้า พานิกรกับอาเซียไปตามเฉลียงหลังตึกเลี้ยวซ้ายมือเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง นิกรกราดแสงไฟไปทั่วห้องเขาแลเห็นนายพัชราภรณ์กำลังยืนโซเซอยู่ในห้องนั้น พลถอยหลังกรูดเมื่อแสงไฟฉายส่องหน้าเขา พล พลเว้ย กิมหงวนร้องเรียกเบาๆ พลยิ้มออกมาได้ เออกันเองแกเหรอหงวน พวกเราเป็นไงบ้างอะ ปลอดภัย และจับผีได้แล้ว เฮ้ยกอน ส่องหน้าผีให้เจ้าพลดูหน่อยสิวะ นายการุณวงศ์ยกไฟฟ้าเดินทางส่องหน้าชุบ พลลืมตาโพลงขมวดคิ้วย่น ชุบ เขาร้องเสียงลั่น ไอ้ชุบ แกเหรอนี่ เจ้าชุบไม่ตอบ พลปราดเข้าปั้นหมัดยัดปากเจ้าปีศาจปลอมเต็มแรง มันเซแซดไปติดฝาผนังตึกล้มลงก้นกระแทกยกมือไหว้ปลกปลกแล้วร้องวิงวอน อย่าทำผมเลยครับ พลปรีเข้ามาขยับเท้าจะเตะซ้ำเสี่ยงหวนรีบห้ามไว้ อย่าเว้ยพล ความลับของบ้านนี้ไม่ใช่จะสิ้นสุดแค่เจ้าชุบหรอกมันบอกว่ามันไม่ใช่ตัวการ นายพัชราภรณ์กระชากชุบให้ลุกขึ้นยกมือขวาตบหน้าเต็มแรง บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ในบ้านนี้มีพรรคพวกของแกอาศัยอยู่อีกหรือเปล่า เจ้าชุบกลัวจนลนลานเขาพูดแผ่วเบาเกือบเป็นเสียงกระซิบ มีครับมีอีกหลายคนครับ ถ้าคุณไม่รีบพากันออกไปพวกคุณจะต้องเป็นอันตรายถึงกับชีวิตก็ได้ครับ พลนิ่งอึ้งไปสักครู่แล้วกล่าวบังคับอย่างเด็ดขาด พาฉันไปที่ที่พรรคพวกของแกหลบซ่อนอยู่เดี๋ยวนี้ ฉันต้องการรู้ว่าพวกแกเข้ามาคิดการอะไรในบ้านนี้ไปสิ เจ้าชุบในตาเหลือกลาน โอ้อย่าให้ผมพาไปเลยครับผมกลัวเขาฆ่าผม เสี่ยหงวนเดินส่ายอาดอาดเข้ามา ยกด้ามปืนพกฟาดกระบาลเจ้าชุบค่อนข้างแรง อย่าทำดื้อเป็นหมาไปหน่อยเลยวะ บอกให้พาไปก็พาไปสิปะโธ่ปะเดี๋ยวพ่อยิงทิ้งซะเลยไอ้นี่ กูฉิวแล้วนะเว้ย อ้อไหนถอดเสื้อออกมาให้ข้าดูหน่อยเหอะ แกเอาอะไรใส่ไว้ที่หน้าอกฉันถึงยิงแกไม่เข้า ถอดเสื้อเร็ว เจ้าชุบปฏิบัติตามคำสั่งโดยดี เขาถอดเสื้อยืดแนบเนื้อสีดำออก พลนิกรกิมหงวนต่างแลเห็นเกราะอ่อนแผ่นใหญ่ ทำเป็นรูปเกล็ดปลาสวมอยู่ที่หน้าอกเจ้าชุบจากคอถึงหน้าอก เกราะนี้บางมากและมีน้ำหนักเบาแต่สามารถป้องกันกระสุนปืนพกได้เป็นอย่างดี อาเสี่ยพยักหน้าหงึกหงึกเอื้อมมือจับดู เออเข้าทีดีนี่หว่าไปเอามาจากไหนวะไอ้ชุบ พี่เชิดให้ผมครับ เขาพลั้งปากเอ่ยถึงลูกพี่ของเขาโดยไม่รู้สึกตัว เชิด พลพูดเสียงหนักๆเชิดไหนวะ ชุบสะดุ้ง ฉิวตัวเองที่พูดพล่อยๆ เขาเป็นลูกพี่ของผมครับ รู้แล้ว แต่ข้าอยากรู้ว่าไอ้เชิดเนี่ยนะใครกัน ชุบยิ้มอย่างแห้งแล้ง ไอ้แมลงมุมที่ไปขโมยลูกคุณยังไงล่ะครับ ในวงเล็บเรื่องขโมยเด็ก พลนิกรกิมหงวนต่างมองดูหน้ากันด้วยความแปลกใจ เสียงหวนหัวเราะหึ่ๆ ไอ้แมลงสาบในที่สุดเราก็ได้พบกับมันอีก นายพัชราภรณ์กล่าวคุกคามถามเจ้าชุบต่อไป แกต้องบอกข้ามา ไอ้เชิดเข้ามาอยู่ในบ้านทำไมกัน พูดจบก็รับปืนพกมาจากกิมหงวน บอกมา ถ้าแกไม่ยอมบอกพ่อยิงตายห่าเลย ให้ตายห่าเลยสิเอ้า เจ้าชุบกลัวจนลนลาน คำพูดและกริยาท่าทางของพลบอกว่าจริง เขา ขโมยผู้หญิงที่จะแต่งงานมากักไว้ที่นี่เพื่อเอาค่าไถ่ครับ และใช้บ้านเนี้ยเป็นสถานที่จำหน่ายฝิ่นเถื่อน ผมบอกคุณแล้วอ่ะ คุณอย่าส่งตัวผมให้ตำรวจเลยนะครับ ก่อนที่คนหนึ่งคนใดจะพูดอะไรต่อไปอีก ก็มีเสียงห้าวๆพูดขึ้นดังๆที่ประตูห้อง ยกมือขึ้น สามเกลอหันควับไปมองดูทันที ชายฉกรรจ์คนหนึ่งนุ่งกางเกงฝรั่งสีที่กลืนกับความมืด ถือปืนพกหนึ่งกระบอกจ้องมาที่พลนิกรกิมหงวน และข้างหลังเขามีพรรคพวกอีก 3-4 คนยืนอยู่ พลกับนิกรต้องจำใจชูมือขึ้น ทั้งๆที่พลถือปืนอยู่ในมือ ทั้งนี้ก็เพราะนายพัชราภรณ์เข้าใจผิดคิดว่าพรรคพวกของมันคงมีปืนทุกๆคน เจ้าชุบถือโอกาสเลี่ยงออกไปรวมพวก บุรุษที่บังคับสามเกลอให้ยกมือขึ้น คือเจ้าเชิดหรือไอ้แมลงมุม จอมผู้ร้ายซึ่งหนีคุกออกมาเมื่อเร็วๆนี้ และมายึดบ้านหลังนี้เป็นที่ประกอบทุจริตกรรมของมัน พลกับนิกรเลี่ยงมายืนชิดกัน ส่วนกิมหงวนยิ้มแป้น เดินเข้ามาหาไอ้แมลงมุม สวัสดีเว้ยเชิด จำปู่ได้ไหมวะ ไอ้หลานแก้ว เจ้าเชิดคำรามลั่นห้อง ทำไมแกไม่ยกมือ อยากตายเหรอ นั่นแน่ กิมหงวนพูดยิ้มยิ้ม ดูเขาไม่สะทกสะท้านต่ออำนาจปืนพกเลย ใจคอหรือจะยิงอัวเชียวเหรอวะ ไอ้แมลงมุมชักโมโห ไอ้เปรต ยกมือเดี๋ยวนี้ อาเสี่ยชักโมโหบ้าง ยกหาตะวักตะบวยอะไรเล่า แกจะเอายังไงกับฉัน เชิญสิ อู้วะ มันเป็นธรรมเนียมนี่หว่า ไอ้แมลงมุมพูดอย่างดุดัน แกเคยดูหนังไหมล่ะ เวลาที่มันควักปืนออกขู่กันมันจะต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งยกมือเสมอ แล้วเขาก็ตวาดลั่น ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันยิงแกแน่ๆ เสียงหวนเอียงคออมยิ้ม ยิงพ่อบอกโปลิสจับ ไอ้แมลงมุมหัวเราะก้ากหน่อยแน่ แกตายโหงไปแล้วแกจะไปบอกโปลิสได้ยังไง กิมหงวนสะดุ้งโหยง เออจริงสิเว้ย พูดจบก็ชูมือทั้งสองขึ้น อ้าวยกแล้ว ขืนยิงพ่อแล้วก็พอร้องไห้ลั่นบ้านเชียว ว่าแต่ว่า ไอ้ปืนที่แกถือน่ะเป็นปืนเด็กเล่นกระมัง ไอ้เชิดทำปากแบะในตาถลน มีเหรอวะ ไอ้แมลงมุมจอมโจรจะถือปืนเด็กเล่น ปืนจริงๆเว้ย ยี่ห้อบราวนิ่ง เสียงหวนหัวเราะหึ่ๆมีลูกก็เปล่าอะ เจ้าเชิดหัวเราะก้าก ครบ กิมหงวนยิ้มแป้น อย่ามาโกหกหน่อยเลยวะ ในหลวงท่านยังอยู่ใต้กฎหมายนี่หว่า คราวนี้เจ้าเชิดอดหัวเราะไม่ได้ แหมแกนี่หมื่นชิบหายเลยนี่ ข้าจะบอกให้ แกสามคนได้ล่วงรู้ความลับของฉันแล้วฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยในตัวฉัน ฉันจะยิงแกซะทั้งสามคน เงียบกริบ กิมหงวนพูดขึ้นเบาๆ แรงไปละเว้ยทำเป็นโรบินฮูดเชียวนี่ ไอ้แมลงมุมหันมาพูดอะไรกับลูกน้องสองสามคำ จากแสงจันทร์ที่เพิ่งโผล่พ้นแนวยอดไม้ ทำให้นายพัชราภรณ์แลเห็นหน้าไอ้แมลงมุมและสมุนของมันอย่างถนัด กำลังใจของเขาดีขึ้นเมื่อสังเกตได้แน่ชัดว่าไอ้เชิดคนเดียวเท่านั้นที่มีปืนอยู่ในมือ พลยกมือสะกิดกิมหงวนทำบุ้ยใบ้บอกให้แย่งปืน อาเสียไม่ได้ยินก็ถามขึ้นดังๆเขี่ยก้นทำไมวะ จะให้กันแย่งปืนมันเหรอ ไม่ได้หรอกเว้ยประเดี๋ยวมันยิงขี้แตก พลฉิวนิกรกิมหงวนจนบอกไม่ถูก อาเสียแกล้งตีหน้าเซ่อๆลวงไอ้เชิดให้ตายใจ แล้วด้วยความรวดเร็วราวฟ้าแลบ กิมหงวนได้ยกมือซ้ายจับมือขวาเชิดชูขึ้นเหนือศีรษะ การปลุกปล้ำเพื่อชิงกรรมสิทธิ์ปืนกระบอกนี้ได้เริ่มต้นขึ้นทันที เสียงกระสุนปืนระเบิดขึ้นหนึ่งนัดถูกเพดานทะลุ ไอ้แมลงมุมกำลังน้อยกว่าเสี่ยหงวนจึงถูกบิดข้อมือเต็มแรง ในที่สุดปืนกระบอกนั้นก็หลุดลงพื้นกระดานห้อง ในเวลาเดียวกันกับที่อาเสียใช้หมัดขวาชกซอกคาง ไอ้เชิดเซแซดแซดไป เจ้าลูกน้องของมันคนหนึ่งวิ่งเข้ามาก้มเก็บปืนเสี่ยหงวนยิ้มแป้น ยกเท้าเตะคางมันเต็มแรงเกิดราวกับเตะฟุตบอลเสียงดังพลอก ไอ้หมอนั่นผงะหงายไม่เป็นท่า แล้วการปะทะระหว่างพรรคพวกของไอ้แมลงมุมกับสามเกลอของเราก็เริ่มต้นอย่างดุเดือด เจ้าเชิดวิ่งถลันเข้าหาอาเซียทิ้งหมัดขวาเข้าให้ถูกเบ้าตากิมหงวนเต็มรัก ยังผลให้กิมหงวนล้มลงก้นกระแทกร้องคลาง พลกระโจนข้ามศีรษะอาเซียเข้ารับมือไอ้แมลงมุม นิกรชกซ้ายฝ่ายขวาต้อนพรรคพวกของเชิดออกมาที่เฉลียงหลังตึก มวยหมู่ท่ามกลางแสงจันทร์เป็นไปอย่างเผ็ดร้อน พลกับเชิดผลัดกันรุกผลัดกันรับ นายพัชราภรณ์ฝากแผลไว้ที่เหนือคิ้วไอ้แมลงมุมหนึ่งแผล หมัดอันแข็งแรงของพลได้ผลดีมาก ส่วนนิกรต้องรับมือกับพรรคพวกเจ้าเชิดถึง3 คน อาเสียงงเงลุกขึ้นหลังจากถูกหมัดหลงของใครคนหนึ่งล้มลง เลือดบ้าได้บังเกิดขึ้นแล้ว กิมหงวนโผนโจรทะยานเข้าใส่ปรปักษ์ราวกับพยัคฆ์ร้ายกระโจนเข้าไปท่ามกลางฝูงกระทิง อาเสียชกเตะต่อยหยิกข่วนกัดดีดดีดลูกไขว้ตีเข่าและทำทุกๆอย่างที่เขาจะทำได้ เสียงลูกน้องไอ้แมลงมุมคนหนึ่งร้องตะโกนลั่น โอ้ยอย่าเล่นกัดหูสิเว้ยโอ้ย เสียงตึงตังโครมครามดังลั่นตึก เสียงหวนควงหมัดเหมือนใบพัดเรือบินหลับหูหลับตาเหวี่ยงแห คณะพักของไอ้แมลงมุมแตกพ่ายคุมกันไม่ติด หมัดขวาของนายพัชราภรณ์ทำให้ไอ้แมลงมุมลงไปนอนวัดพื้น มาลุกขึ้นมา พลพูดพลางหัวเราะ ครั้งหนึ่งที่เทเวศเบียร์ฮอลล์แกกับฉันได้ฟาดกันมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ทันแพ้ชนะก็พอดีตำรวจมา วันนี้แหละเว้ยเชิดได้รู้ดีรู้ชั่วกันแล้วว่าแกมีฝีมือเหนือกว่าฉันหรือว่าฉันเหนือกว่าแก มาลุกขึ้นมานะ เชิดกระชากมีดซุยออกจากเข็มขัดแล้วลุกขึ้นยืนหมายมั่นปั้นมือที่จะประหัตประหารนายพัชราภรณ์ อาเสียกลัวเพื่อนจะถูกแทงตายก็ย่องเข้ามาตวัดคอไอ้แมลงมุมไว้ บิดข้อมือแย่งมีด ไอ้เชิดใช้วิชายูโด ก้มตัวลงฟาดเสียงหวนตีลังกาข้ามหลังล้มลงไปบนพื้นดังทันใดไอ้เชิดก็โถมเข้าแทงอาเสียทันที กิมหงวนยกเท้าถีบปังเข้าให้ เชิดเซแซดแซดมีดหลุดกระเด็น นิกรเหวี่ยงปังด้วยหมัดขวา ไอ้เสือเซไปปะทะลูกกรงที่เฉลียงหลังตึก ทันใดนั้นทุกๆคนได้ยินเสียงรถยนต์คันหนึ่งแล่นเข้ามาในบ้าน คณะพรรคของไอ้แมลงมุมเสียขวัญเข้าใจว่าเป็นพรรคพวกของสามเกลอหรือไม่ก็ตำรวจ ต่างพากันวิ่งหนีพลนิกรกิมหงวนลงไปข้างล่าง นายพัชราภรณ์นำเพื่อนสามเกลอวิ่งลงบันไดตามไปทันที พลคิดว่าอย่างไรเสียเจ้าคุณปัจจนึกก็คงไปนำเจ้าพนักงานตำรวจมาช่วย แต่ความจริงดิเรกณรงค์ฤทธิ์ต่างหากที่นำตำรวจสันติบาลรวม6 คนมาที่บ้านหลังนี้ หลังจากพลนิกรกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึกออกจากบ้านสิริสวัสดิ์ตรงมาที่นี่ ดิเรกก็รีบไปหาเพื่อนของเขาคนหนึ่งซึ่งเป็นนายตำรวจสันติบาลสำเร็จวิชาการสืบสวนมาจากสกอตแลนด์ยาร์ดนักเรียนรุ่นเดียวกับเขา นายแพทย์ณรงค์ฤทธิ์ได้เล่าถึงเรื่องความดุร้ายของปีศาจบ้านนี้ ให้ร้อยตำรวจโทเฮี้ยมชาญกำแพงฟัง และขอความเห็นจากร้อยตำรวจโทเฮี้ยม ในเรื่องนี้ร้อยตำรวจโทเฮี้ยมลงความเห็นว่า ไม่ใช่ผีต้องเป็นคนร้ายแน่ๆดังนั้นเขาจึงรีบจัดโปลิสสันติบาล5นายขึ้นรถยนต์ของตำรวจตรงมาบ้านนี้พร้อมด้วยดิเรกซึ่งเป็นผู้นำทาง เมื่อรถยนต์หยุดหน้าตึกพวกโปลิสก็ได้ยินเสียงตึงตังโครมครามจากการต่อสู้ระหว่างสามเกลอกับคนร้าย ร้อยตำรวจโทเฮียมนำโปลิสลงจากรถวิ่งกรูขึ้นไปบนตึก พอเข้าห้องโถงก็ปะทะกับพรรคพวกของไอ้แมลงมุมซึ่งกำลังวิ่งลงบันไดมาจากชั้นบน ร้อยตำรวจโทยกปืนกลขึ้นประทับบ่าแล้วร้องตวาด เฮ้ยยกมือขึ้น ในนามของตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดเอ้ยสันติบาลเว้ย ยกมือขึ้นทุกๆคน ถ้าพวกแกกระดุกกระดิกนิดเดียวเป็นตายแน่ ไอ้แมลงมุมกับพรรคพวกปฏิบัติตามคำสั่งโดยดี พลนิกรกิมหงวนวิ่งโครมครามลงบันไดมา นิกรฉายไฟกราดไปที่พวกโปลิส และเห็นดิเรกเขาร้องลั่น ดิเรกดิเรกล่ะนั่น เออกันเองพวกเราเป็นยังไงบ้าง นายแพทย์ณรงค์ฤทธิ์ถามเร็วปรือ ปลอดภัยเว้ยคุณพ่อล่ะ นิกรถามถึงเจ้าคุณปัจจนึก ไม่เห็นนี่ ฮะ ท่านไม่ได้นำตำรวจมาดอกเหรอ เปล่ากันไปพามาตั้งหาก สามสหายมองดูหน้ากันพลว่า น่ากลัวหนีกลับบ้านไปแล้ว ไม่ไหวดีแต่คุยโม้ พวกโปลิสสันติบาลต่างช่วยกันใส่กุญแจมือพวกปีศาจบ้านร้างรวม5คนด้วยกัน ดิเรกเดินเข้ามาหาเจ้าชุบแล้วพูดยิ้มยิ้ม ไงไอ้ชุบ สำคัญจริงนะแก นึกแล้วไม่ผิดว่าแกจะต้องเป็นผีที่นี่ ร้อยตำรวจโทเฮียมฉายไฟตรวจดูหน้าพวกผู้ร้ายทีละคน พอถึงไอ้แมลงมุมเขาก็สะดุ้งโหยง ไอ้เชิด เขาร้องด้วยความดีใจ ฮ่าฮ่าฮ่าฟลุกจริงๆเว้ย อัวเห็นจะได้นายร้อยตำรวจเอกคราวนี้แน่ละวะบ้า พวกเราหาตัวแกยากเหลือเกิน พูดจบเขาก็หันมาทางนายสิบตำรวจโทคนหนึ่ง เฮ้ย ช่วยพาคนร้ายไปขึ้นรถก่อนถ้าหนียิงทิ้งเลยเข้าใจ พวกเราที่เหลืออยู่ที่นี่แยกย้ายกันช่วยค้นดูให้ทั่วตึกเว้ย อัวเชื่อว่าเราจะต้องได้หลักฐานในการทุจริตของมันอีกหลายอย่าง สิบตำรวจโทต่วยแห่งกองสันติบาลได้นำไอ้แมลงมุมกับลูกน้องออกไปจากห้องไปควบคุมตัวไว้บนรถตามคำสั่ง ต่อจากนั้นท่านนักสืบแห่งสกอตแลนด์ยาร์ดก็นำตำรวจและสี่สหายค้นห้องหับต่างๆทั้งชั้นบนและชั้นล่าง ในราว10 นาทีต่อมาคณะตำรวจสันติบาลพากันหยุดยืนที่หน้าห้องห้องหนึ่งซึ่งภายในห้องนี้มีแสงสว่างสลัวสลัวส่องลอดออกมา ทุกๆคนได้ยินเสียงร้องไห้กระซิกกระซิกของผู้หญิงคนหนึ่ง ร้อยตำรวจโทเฮียม เอื้อมมือหมุนลูกบิดเปิดประตูออกแต่ไอ้แมลงมุมใส่กุญแจไว้ดังนั้นเขาจึงสั่งให้พลตำรวจสองนายจัดการพังประตูทันที ด้วยกำลังแรงของโปลิสชั่วครู่เดียวประตูทั้งสองบานก็เปิดออก ทุกๆคนพากันเข้าไปในห้องอย่างรีบร้อน หญิงสาวรูปร่างสครานตาคนหนึ่งนั่งอยู่บนลังไม้เก่าๆมองดูคณะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยความตื่นเต้นหวาดกลัว แต่แล้วความดีใจก็บังเกิดขึ้นแก่หล่อนเมื่อหล่อนได้เห็นเครื่องแบบของตำรวจ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยดิฉันด้วย หล่อนพูดเสียงสะอื้นผุดลุกขึ้นจากเตียง ดิฉันถูกไอ้แมลงมุมฉุดคร่ามากักไว้ที่นี่ค่ะ นายโปลิสหัวนอกเอื้อมมือจับแขนหล่อน คุณปลอดภัยแล้วครับ ขอโทษคุณคือใครและบ้านคุณอยู่ที่ไหน คุณถูกนำตัวมาที่นี่กี่วันแล้วครับ หล่อนสะอื้นเบาๆดิฉัน ชื่อวิไลวัฒนพันธ์ค่ะ บ้านดิฉันอยู่ถนนศรีพระยา ดิฉันถูกไอ้แมลงมุมฉุดคร่ามาขังไว้ที่นี่3 วันแล้วค่ะ นายตำรวจพยักหน้าช้าๆมันมีจุดประสงค์อะไรในตัวคุณคุณทราบไหมครับ มันต้องการเอาค่าไถ่จากคุณพ่อดิฉันค่ะ เพราะมันรู้ว่า ดิฉันจะแต่งงานในอาทิตย์หน้านี้ ไอ้แมลงมุมได้จดหมายไปขู่คุณพ่อดิฉันว่า ถ้าภายใน5 วันนี้ไม่นำเงินค่าไถ่ 2,000 บาทมาให้มัน มันจะฆ่าดิฉันเสีย ร้อยตำรวจโทเฮียมนิ่งอึ้งไปชั่วครู่ และในระหว่างที่คุณมาอยู่ที่นี่ไอ้แมลงมุมมันทำอะไรกับคุณบ้างหรือเปล่า ฮี่ กิมหงวนร้องขึ้นดังๆถามอะไรไม่เห็นเข้าเรื่องเลย นายโปลิสหันควับมาทางกิมหงวน มันเป็นวิธีการสืบสวนคุณไม่ต้องเสือก อ้าวทำไมต้องว่าเสือกด้วยล่ะพูดจาให้มันน่าฟังหน่อยสิเว้ย พูดอย่างนี้แหละเว้ยทำไมวะ อาฮ่าได้สิเว้ยถอดฟอร์มสิเว้ยฟัดกับผมสักตั้งก็เอา นายโปลิสทำท่าจะขยับถอดฟอร์มดิเรกรีบห้ามทันทีเฮ้ยขอทีนะเฮียม ไอ้เพื่อนกันคนเนี้ยมันบ้าๆบอๆอย่าไปถือมันเลย เตี่ยของมันแท้ๆมันยังเคยเตะนี่ว่า อาเสียกลืนน้ำลายเอื้อก มากไปละเว้ยไอ้ด็อก ลูกระยำที่ไหนว่าเตะพ่อ พูดจบก็หันมายกมือจับคางนายโปลิส ใจน้อยจริงคุณนี่ล้อเล่นนิดหน่อยเท่านั้นน่ะ อ้าวถ้าโกรธผมผมให้คุณเตะฟรีๆ2 ทีเลย ร้อยตำรวจโทเฮียมค้อนประหลับประเหลือกเปลี่ยนสายตามาที่นักโทษสาวของไอ้แมลงมุม เชิญคุณไปที่โรงพักกับผมเดี๋ยวนี้เลยครับ เราได้จับไอ้แมลงมุมและพรรคพวกของมันไว้ได้หมดแล้ว ท่านนักสืบแห่งสกอตแลนด์ยาร์ดพาหล่อนออกไปจากห้อง สั่งตำรวจ2คนให้ค้นห้องอีกห้องหนึ่ง พลนิกรกิมหงวนและดิเรกเดินตามตำรวจไปห่างๆ นายแพทย์ณรงค์ฤทธิ์อธิบายให้เพื่อนฟังว่าเขารู้สึกสงสัยในความเป็นอยู่ของเจ้าชุบมาหลายวันแล้ว เพราะการแต่งตัวเกินสภาพและการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยของมันนั่นเอง เมื่อตอนกลางวันวันนี้เขาสะกดรอยตามเจ้าชุบออกจากบ้าน เจ้าชุบมาที่นี่ลงจากรถหายเข้ามาในบ้านนี้ ในราว20นาทีก็มีชายฉกรรจ์3คนพร้อมด้วยเจ้าชุบพากันเดินออกจากบ้าน และขึ้นรถจักรยาน3ล้อไปทางหัวถนน ดังนั้นเขาจึงปฏิเสธไม่ยอมมากับพลนิกรกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึก เขาได้เข้าไปหาร้อยตำรวจโทเฮียมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วพาตำรวจมาที่นี่ พลยกมือตบหลังดิเรกเบาๆ แกรอบคอบดีมากดิเรก ถ้าแกไม่พาตำรวจมาช่วยหรือมาช้าไปกว่านี้สักเล็กน้อย กัน3คนอาจจะถูกพรรคพวกของไอ้แมลงมุมฆ่าตายก็ได้ ดิเรกยิ้มเล็กน้อย คุณพ่อหายไปไหนเว้ยเนี่ย พลสั่นศีรษะ กันเข้าใจว่ากลับบ้านไปแล้ว ทั้ง4คนมาถึงรถออสตินเก๋งแล้วต่างหยุดคุยกันข้างๆรถ สี่สหายแลเห็นตำรวจ 2-3 คนหอบหิ้วเครื่องมือปลอมแปลงเป็นผีหลายอย่างเดินลงมาจากตึกมาที่รถ อาเซียแลเห็นมือยาวๆที่เคยหลอกเขาและหุ่นผีคอขาดกับหุ่นศีรษะมนุษย์ขนาดใหญ่ เขาหัวเราะกาก บ้าไอ้พวกนี้นี่ทำสนิทเหลือเกินนิพนธ์เล่นเอาเราขวัญหนีดีฝ่อไปตามกันสำคัญมาก นิกรสอดสายตามองไปรอบๆแล้วพูดขึ้นเบาๆเอนี่พ่อตาอัวหนีกลับบ้านหรือไปมุดหัวหลบซ่อนซะที่ไหนก็ไม่รู้ เสี่ยงวนหัวเราะฮือๆเชื่อกันเถอะว่า คนหัวล้านกระบาลเหน่งอย่างอีตาเจ้าคุณปัจจนึกน่ะดีแต่โม้เอาแก่นสารอะไรไม่ได้ เอาจริงเอาจังก็หนีเลย มันน่าถองกระบาลสัก 5-6 ที ไอ้งวน มีเสียงห้าวๆร้องขึ้นในรถดังๆมา เชิญมาถองหัวกูใครไม่ถองจริงลูกหมา500ชาติเว้ย กิมหงวนสะดุ้งเฮือกรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ทั้งสี่คนมองเข้าไปในรถ แลเห็นเจ้าคุณปัจจนึกนั่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรอีกเจ้าคุณก็เปิดประตูก้าวลงมาข้างล่าง อาเซียถอยหลังกรูดยกมือไหว้ปลกปลก กลัวแล้วครับ เจ้าคุณปัจจนึกขบเคี้ยวเคี้ยวฟันย่างสามขุมเข้าไปหากิมหงวน มึงต้องตายมึงนินทาข้ามึงจะถองหัวข้า อ๋อยผมไม่ทราบนี่ครับว่าคุณอาแอบอยู่ในรถ ผมพูดเล่นๆนะครับไม่มีเจตนาเลย ไม่ได้ ต่อยฉันเตะดีๆ3 ที เสียงหวนยิ้มแห้งๆยกมือกอดอกหันหลังให้เจ้าคุณปัจจนึก เบาๆนะครับประเดี๋ยวตับทรุด เจ้าคุณปัจจนึกอมยิ้มหันมาหัวเราะกับพลนิกรและดิเรก แล้วท่านก็ยกเท้าเตะลูกแปรถูกก้นกิมหงวน3 ครั้งติดๆกัน มีหนำซ้ำแถมยังเขกกระบาลอีก1ป๊อก อาเซียสูดปากลั่น นี่ทีหลังจำไว้ เสียงหวนบ่นอุบอิบ เจ้าคุณหันมาพูดกับนายพัชราภรณ์ พวกแกอย่าโกรธอาเลยนะที่วิ่งหนีลงมาข้างล่างอากลัวจริงๆโว้ยขวัญหนีดีฝ่อหมด พลซ่อนยิ้มไว้ในหน้า ผมนึกว่าคุณอาหนีกลับบ้านซะแล้ว เปล่า อาแอบอยู่ในรถนี่เองอะ เสียงร้อยตำรวจโทเฮียมตะโกนมาจากรถฟาโก้ ดิเรกเว้ย พาพวกแกไปโรงพักเดี๋ยวนี้เลยเว้ย อาเสี่ยร้องขึ้นดังๆ ไปสิเว้ย แล้วเขาก็หัวเราะคิกคักก้าวขึ้นไปนั่งบนรถ พลนิกรดิเรกกับเจ้าคุณปัจจนึกตามขึ้นไป รถฟาโก้ของโปลิสสันติบาลแล่นออกไปจากบ้านอย่างแช่มช้าออสตินเก๋งวิ่งตามหลังที่นอกถนนใหญ่ ประชาชนนับร้อยยืนมองเหตุการณ์และพูดวิจารณ์กันต่างๆนานา จบลงเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับตอนบ้านผีสิง สนุกไหมคะ ถ้าอยากฟังเรื่องสนุกๆแบบนี้ก็ติดตามได้ในพลนิกรกิมหงวนในตอนต่อๆไปของเรานะคะสำหรับวันนี้ชาวบ้านนิยายทุกคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ